สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมจอมป่วนกันนะคะ วันนี้น้องปริมก็จะมารีวิวของเล่นค่ะ
เขาวงกตแรงโน้ม
ที่เกี่ยวกับเป็นถ่วงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การเล่นแล้วก็วิธีการเล่นกันเลยนะคะ นี่ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดานเกมนะคะ เป็นขนาดสี่คูณสี่ช่องนะคะจำนวนหนึ่งกระดานค่ะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะตั้งเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมี ลูกเหล็กนะคะจำนวนสามลูกค่ะ ก็คือเขาบอกว่าจะใช้เล่นนะคะหนึ่งลูกแล้วก็จะมีสำรองอยู่สองลูกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีหอคอยจำนวนสิบหอนะคะประกอบด้วยความสูงต่างๆหอคอยสีฟ้านะคะ
หอก็จะมี
สูงที่สุดเลยก็จะสูงห้าหน่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีหอคอยสีเขียวค่ะ จะสูงสี่หน่วย แล้วก็จะมีอยู่สองหอนะคะ นี่ค่ะ หอคอยสีฟ้าจะมีแค่หอเดียวนะคะ ต่อไปจะเป็นหอคอยสีส้มค่ะ มีสองหอนะคะ นี่ค่ะ นี่ ต่อไปก็จะเป็นหอคอยสีม่วงนะคะ หอคอยสีม่วงอันนี้ก็จะมีอยู่สองหอ ต่อไปหอคอยสุดท้ายนะคะ เล็กที่สุดเลย ก็จะเป็นหอคอย สีเทานะคะ สูงแค่หนึ่งหน่วย แล้วก็จะเป็น หอคอยสีแดงนะคะ หรือว่าหอคอยเป้าหมายนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่ จะมีแค่หนึ่งหอนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์อันสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์อันสุดท้ายก็จะมี เป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดเกม ให้เราเลือกการ์ดเกมมา หนึ่งอันนะคะ เวลาเราเล่นนะคะ นี่ก็จะเป็นการ์ดเกมนะคะ แล้วก็จะเลือกมา ซึ่งก็จะมีอยู่สี่ระดับนะคะ มีทั้งหมดหกสิบใบเลย เดี๋ยวเราจะตั้งเอาไว้นะคะ วิธีการเล่นนะคะก็คือเขาเรามาดูบัตร สมมุติว่าเป็นบัตรใบแรกนะคะ เขาก็จะให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหอคอยเริ่มต้น แล้วก็หอคอยสิ้นสุดมานะคะ ก็คือหอคอยเป้าหมาย เราก็จะวางก่อนเลยนะคะ จะวางตามตารางสี่คูณสี่นี้ เดี๋ยวเราจะหยิบลูกเหล็กมาวางก่อน แล้วก็หยิบมาวางเลยนะคะ หยิบมาวางในช่องกลมๆตรงนี้ นี่นะคะ และตามการ์ดนะคะ เราก็จะมีหอคอยสิ้นสุดมาก่อนนะคะ
ที่ครูที่เรา
ซึ่งการวางของเราเราก็จะวางตรงตรงนี้นะคะ
คือจริง
อืม การวางนะคะ เขาก็จะมีจุดมาให้อยู่นะคะ ก็คือตรงนี้เขาก็จะมีจุดแบบนี้นะคะ
ๆเราจะโฟกัสตรงไหนดี exact exact ที่เรารู้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเป็นแบบนี้ เป็นสอง สอง หนึ่ง ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องวางเป็นแบบนี้ตามจุดสีดำๆที่ขอบนะคะ แล้วก็จะวางลงไปเลยในช่องนี้นะคะ ในช่องนี้เลย ต่อไปเราก็จะมีสีส้มนะคะ
ที่สี่
สีส้มเราก็จะวางตามจุดแบบนี้ วางลงไปเลยนะคะ นี่เป็นจุดแบบนี้เลยค่ะ
ก็คือว่า
นี่
ที่ครู
เมื่อเราวางลงไปแล้วนะคะ วิธีการก็คือ เราจะสามารถวางหอคอยที่มันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ สีที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เราสามารถวางหอคอยสองสีนี้ก็คือสีที่น้องปริมจะหยิบมานะคะ ก็คือสีม่วง แล้วก็สีเทาเราสามารถวางได้โดยที่เมื่อเราวางแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวน้องปริมหันให้ดู โดยที่เมื่อเราวางแล้ว เมื่อเราโยนลูกเหล็กลงไปนะคะ เมื่อเราวางลูกเหล็กลงไปที่หอคอยเริ่มต้น ลูกเหล็กนะคะจะไหลลงมาแล้วก็จะต้องไปที่หอคอยเป้าหมายนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราวางลูกเหล็กแล้ว ลูกเหล็กไม่ไปตามที่หอคอยเป้าหมายนะคะ แสดงว่าเราเรายังทำภารกิจนี้ยังไม่สำเร็จนะคะ แล้วเราก็จะวางแบบนี้เลยค่ะ สีม่วงนะคะ เราจะเห็นว่าสีส้มอันนี้นะคะ เขาจะไหลมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นสีม่วงเราก็ต้องไหลมาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีสีเทาค่ะ แล้วเมื่อไหลลงมาแล้วจะถึงที่หอคอยเป้าหมายนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบ หยิบลูกเหล็กมาเลย เราก็จะวางลงมาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราสังเกตดูเลย นี่มันก็จะไหลลงมาอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ แสดงว่าการ์ดที่หนึ่งเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ การ์ดใบที่หนึ่งนี้ยังเป็นระดับง่ายอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มบัตรใบอื่นดูนะคะ ที่เป็นระดับง่าย อืม
ของที่แบบถูกด้วยใช่
ลองเอาเป็นใบที่แปดก็แล้วกันนะคะใบที่แปด เขาก็จะเริ่มไล่ระดับความยากไปเรื่อยๆนะคะ ใบที่แปดก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะวางตามบัตรเลยนะคะ เราก็จะวาง หอคอยตรงนี้นะคะ แปะไปเลย ตามช่องนะคะ แล้วก็หอคอยสีม่วง ก็จะ วางตามจุดเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะให้ใช้สีฟ้านะคะ กับสีเขียว แล้วก็หยิบมาเลย สีฟ้ากับสีเขียว
สร้างสร้างโครงสร้างสร้างโครง
นี่นะคะ สีฟ้า เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราจะวางยังไง อันนี้คือช่องทางเข้านะคะ แสดงว่า เออเราต้องวาง
วิธีก็คือ
อันนี้เมื่อเราปล่อยลงไปแล้วนะคะ
ให้ เราอะ
แสดงว่าเมื่อเราปล่อยลงไปตรงนี้ก็จะ
ให้ โน้ตที่เราจดไว้บทสามารถใช้ได้หนึ่งนาทีพูดง่ายๆก็คือสมมติว่าเราอ่านในหนังสือและเรียน
ลงตรงนี้ อืม เดี๋ยวเราดูก่อน
ใช่ไหมให้เอาโน้ตที่จดไว้บทสามารถคูณหนึ่งนาทีอันนี้มันเป็นเหมือนการดึงดึง
ว้าว นี่นะคะได้แล้ว ลงตรงนี้นี่เอง
เป็นเป็นเหมือนการทบทวน
แล้วก็มันจะลงมาตรงนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการ
แล้วก็เราก็จะมีสีเขียว
เบลอ ข้อสอบคือบางทีเราทิ้งไปนาน
เมื่อลงมาแล้ว
แล้วมัน
เราก็จะมี อืม
ที่เราที่เราดู
ลองอันนี้ก่อนก็แล้วกัน
ถูกไหมที่
ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ
ข้อมูลก็จะวิ่งไปไปเชื่อม
นี่เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย ว้าว
อันนี้อันนี้ก็เป็นการทำงานของ
โอ้เมื่อกี้หมุนยังไงแล้วเนี่ย
ครู
หมุนแบบนี้นะคะ
ที่เราแบบ
ใช่ไหม ใช่
ให้เด็ก
แล้วก็จะใส่จากหอคอยเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวน้องบิมหันให้ดูนะคะ
มันก็คือ
สีม่วง เราใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่
เป็นข้อมูลที่
ว้าว มันไปติดอยู่ตรงนี้
วิจัย
อุ้ย เย่ เข้าไปแล้ว เมื่อกี้น้องบิมตาแคงนะคะ
ไป พอเสร็จปุ๊บ
มันก็จะไปติดอยู่
ก็ตั้งใจเรียนไปเป็นข้อสอบใช่ไหม
นี่ได้แล้ว
ก็คือให้อ่านโน้ต ที่เราจดไว้ตอนเรียน
เดี๋ยวลองระดับง่ายอีกสักด่านหนึ่งนะคะ
การย้ำย้ำให้
เราเก็บบัตรก่อน อยู่ตรงไหนแล้ว
สมมติเราไม่เข้าใจเราจะได้รู้ว่าจดจุดไหนที่เราไม่เข้าใจแล้วก็วิ่ง
นี่อยู่ตรงนี้
บางทีต้องมองว่า
เราก็จะเก็บไปเลย
ว่าจดไว้
ต่อไปลองบัตรใบที่สิบห้าเลยก็แล้วกัน เออ สิบสี่ สิบสี่
เป็น
สิบสี่ด่านน่าสนดี
วิธีหนึ่งที่ที่เราใช้กันเยอะแล้วก็ ได้ผล อันอันนี้
อันนี้ที่จริงบัตรนะคะ ก็จะมีเฉลยอยู่ข้างหลังด้วย แต่ว่าเราต้องลองทำก่อนนะคะ ข้างหน้าว่า ว่าเราจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า ถ้าเราทำไม่สำเราเราทำไม่สำเร็จจริงๆนะคะ หรือว่าเราทำไม่ได้จริงๆ เราก็สามารถพลิกไปดูเฉลยข้างหลังก็ได้นะคะ
เด็กๆก็จะ
แล้วก็จะวางตามสีเลยค่ะ
มาคุณครูจะเข้าใจต่อ
อืม
อันนี้แหละ
อันนี้
รอดพ้นการเรียน
แล้วก็จะวางเป็นแบบนี้นะคะ
ได้ ด้วย จริงไม่ได้จริงๆ
สีส้ม
ได้
สีส้มก็จะ อ๋อ เขาวางจากข้างบนแบบนี้
ว่ามันเจ็บทุกวัยเลย
นี่
หัวใจ
แล้วก็จะมีสีเขียวซ้อนกับสีเทานะคะ
พูดจริง
เขาก็จะวางช่องนี้
ค่ะ
แล้วก็สีเทา สีเทาอยู่นี่
ให้ทำเลยก็คือการสะดุดไม้ด้วยตัวเอง
สีเทาหันด้านไหนเอ่ย
สะดุดไม้ด้วยตัวเอง
ด้านนี้
เขียน ด้วยด้วยมือนะคะการเขียนด้วยมือเนี่ย
แล้วก็จะต่อลงไปเลย อุ้ย
ได้ดีขึ้น
อุ้ยอ้า
คือ สมมติว่า นี้มีจะบอกคือโอเคต้องต้องบอกว่ามี
สีที่เราต้องใช้ก็จะมีสีฟ้า สีฟ้าน้องปริมว่า
ต้องบอกว่าคือ
น่าจะเอายังไง
เรา research
อ๋อ หรือว่าบางทีเขาจะต่อแบบนี้ก็แล้วกัน
เฮ้ย ก็คือการสะดุดไม้ด้วยตัวเองด้วยการเขียนนะคะเวลาเราเกิด
นี่ น่าจะต่อแบบนี้
มันก็คือช่วยย้ำให้เราเข้าใจ
อ๋อ เมื่อเราปล่อยลงมา
แล้วก็
มันปล่อยไม่ได้
เขาบอกว่าการ
เอาสี
สะดุดไม้
สี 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 สี
มันช่วยเรื่อง
อืมสีอะไรดีเนาะ
คิด
อืม เดี๋ยวเราคิดก่อน สีอะไรดี อืม การ์ดใบนี้ เออ เฮ้ย อ๋อ ระวังกลับด้าน เออ แล้วก็วางแบบนี้ก็ถูกแล้ว ลองสีฟ้าก่อนก็แล้วกัน หรือว่าสีฟ้ากลับด้าน ใช่ สีฟ้ากลับด้านได้ อ๋อ นี่ไง พอมันกลับด้าน อุ๊ย เดี๋ยวพอมันกลับด้านนะคะ มันก็จะไหลมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผลึกๆ เห็นไหม มันจะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ นี่ ก็จะไหลมาได้ แล้วเราก็จะมีสี สีอะไรอีกเนี่ย สีส้ม สีส้มนะฮะ สีส้ม น่าจะ เออ มาตรงนี้นี่แหละ แล้วก็มีสีอะไรอีกอะ สีม่วง สีม่วงเหรอ อืม แบบหนึ่งนะคะ สีม่วง อ๋อ น่าจะวางตรงนี้แน่เลย ตรงนี้มันจะไหลลงมา แล้วเราก็จะ เออ ช่องอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะต่อสีเทา สีเทาอยู่ไหน ว้า สีเทา สีเทาเราต่อไปแล้วอันนึงก็อยู่อันนี้ นี่ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าใส่ลงไปได้ไหม อ่ะ เอาตรงนี้แล้วก็แล้วกัน ตรงนี้เห็นชัดสุดแล้วนะคะ หอคอยเริ่มต้นเราอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ หอคอยเริ่มต้นเรา ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ที่เป็นจุดสีขาวๆ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลงไปแล้วยัง ลงไปแล้ว นี่นะคะ มันลงไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่เห็นไหมเป็นลูกเหล็กอยู่ในนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะแกะออก เราเริ่มเล่นระดับที่สองกันดีกว่า เดี๋ยวขอแกะออกก่อนนะคะ แค่ระดับแรกก็ยากแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อน โอเค ต่อไป เก็บบัตรก่อนนะคะ อืม นี่ ใส่ไว้เลย เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นระดับที่สอง สีส้ม เอาใบนี้ก็แล้วกัน ใบที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าค่ะ นี่ ใบสีสวยๆเลยนะคะ แบบแบบนี้ค่ะ อุ๊ย นี่หอคอยอยู่ตรงนี้ หอคอยเป้าหมายเรา อืม อยู่ที่มุมตรงนี้ อุ๊ย อ้าว ใส่ไว้ก่อน ใส่ไม่ค่อยลงเลยนะ อุ๊ย โอเค ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าข้างบน ตรงนี้ก็จะใส่ตรงนี้ ใส่ช่องนี้นะคะ นี่ อุ๊ย เหล็กหล่น นี่นะคะ ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นเขาจะให้เราใช้สีเขียวนะคะ สีส้ม แล้วก็สีเทาค่ะ เรามาดูกันเลย อยู่นี่ โอเค สีเทาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะ เออ มันมาทางนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีเขียวนะคะ ให้เลี้ยวมาทางนี้ก็แล้วอุ้ย หล่นหล่นหล่น อืม แต่ว่าช่องมันเข้ามาทางนี้ อ้า เอายังไงดี หรือว่าหันมาทางนี้ ขอดูหน่อย อืม อุ้ยหล่นประจำ เออ มันปักไม่ค่อยได้นะคะเมื่อกี้ ปักไหลแบบนี้แล้วก็มา แล้วก็เอาเป็นสีสีส้มก็แล้วกันนะคะ ไหลแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืม สีอะไรต่อดีนะ ติ๊กตอก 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 อื อ๋อ หรือว่าเราต้องหันมาแบบนี้ ใช้กฎเกณฑ์เดียวกันเลยนะเนี่ย พอหันมาแบบมันก็จะไหลลงมา แล้วไหลลงมาอีก อ๋อ ไหลมาทางนี้นี่เอง นี่นะคะ แล้วก็ต่อเสร็จแล้วค่ะ นี่ อู้ สวยมาก สีสันสวยงามเลยนะคะ เออ หอคอยเริ่มต้นของเราก็จะเป็นสีฟ้า แล้วก็จะใส่ลงไปเลย เดี๋ยว นี่นะคะ หูพันกันเลยนะคะ แบบ อู้พันมาเลย นี่ แล้วก็เสร็จแล้วอันนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไประดับที่สามเลยก็แล้วกัน อยากเลือกระดับที่สามแล้ว ระดับนี้ก็ อืม ก็ยากพอสมควรเหมือนกันนะคะ อยากรู้ว่าระดับสุดท้ายแผ่นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาระดับที่นี้กันก่อน ใบที่สี่สิบสองค่ะ ระดับที่สาม นี้เลยนะคะ อุ๊ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง สีแดงหันยังไงเนี่ย หันแบบนี้ หันเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ย ผม แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง อ๋อ สีม่วงเขาตีลังกา แล้วก็เป็นสีฟ้า สีฟ้าหันแบบนี้ ใช่ แล้วก็สีส้ม สีส้มหันแบบนี้ก็แล้วกัน ไม่ใช่ เขาให้หันแบบนี้ <laughs> นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวมันไหลลงมา แล้วมันไหลมาเป็นสีส้มนี้ได้ไง ขอดูก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้อะ งงเหมือนกัน อ๋อ หรือว่าเราต้องใช้สีต่อ ใช่ ต้องสีเทาไง เพราะว่าเราต้อง เราต้องทำให้ระดับเป็นสีอันนี้มันจะได้ใส่ได้นะคะ โอเค ใส่ตรงนี้ ไหลมาแบบนี้ก็แล้วกัน เออ ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วเราก็จะมีสีเขียวอีก อืม มีสีเขียว สีเขียวสองอันเลย แล้วก็มีสีม่วงนี่ค่ะ เขียวสองอัน แล้วก็มีม่วง แล้วก็มีเทาสองอัน เทาเราใช้ไปอันหนึ่งแล้ว อืม สีส้มไม่มีให้ใช้เลย ฮะ สีส้มไม่มีให้ใช้เลย สีม่วงอันหนึ่ง อืม หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ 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 ลองสีม่วงนะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย ตรงนี้เป็นสีเทาแน่เลย ต่อได้ละ ต่อไปสีม่วงเราใช้ไปอีกอันนึงแล้ว เหลือแต่สีเขียวนี่แหละ เดี๋ยว เราจะเอาอย่างไร อืม เอายังไง สีเขียวเหรอ สีเขียว ก็น่าจะแบบนี้ แบบนี้เหรอ ไม่รู้อะ <laughs> ลองลองไปก่อน แล้ววันนี้ล่ะ ถ้ามันวางมันก็จะไหลไปไม่ได้ มันก็จะไหลกลับมาตรงนี้ ใช่ มันจะไหลกลับมา มันตรงนี้มันไม่ได้ ว่าเราต้องตีลังกา เออ ได้ เฮ้ย มัน มันอาจจะได้ อุ้ย ตกใจ เออ แล้ว แล้วมันจะมายังไง ไม่ หรือแบบนี้ อ๋อ นึกออกแล้ว มันมาทางนี้ไง เออ เออ ใช่ ทางนี้แล้วมันก็ไหลมา เอ้า
มันอัดอยู่แล้ว
มันไหลยังไง
พิมพ์อัดอยู่แล้ว อืม โทรศัพท์พิมพ์แล้ววิดีโอมันโทรศัพท์มันก็กินไป
เดี๋ยวเราลอง อ่ะ มันติดอยู่ตรงนี้ ยากจังเลย ไม่เอาแล้ว เฮ้ย หรือว่ามันต้องมาทางนี้ เฮ้ย ได้ อาจจะได้ เอ้า อะไรเนี่ย อืม หรือว่าสีนี้มันต้องหันมาทางด้านนี้ ใช่ มันหันมาทางด้านนี้ อือหือ โอ้โห ได้แล้วนะคะ แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราแกะก่อน ด่านนี้ยากมากเลยนะคะ อยากรู้จังว่าด่านสุดท้ายเนี่ยจะยากขนาดไหน เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะคะ เก็บก่อน ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับของเล่นนี้นะคะ ถ้างั้นน้องปริมขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย